วันนี้เรามาทำอะไร
แข่งรูบิกกันนะ รอบที่แล้ว
ใคร
ไม่ได้ลง
ใครจะชนะแล้วก่อน
รอบที่แล้วมันไม่ได้ลงอ่ะ
ป๊าป๊าใช้อะไรป๊าใช้ธรรมดาใช้แกน
เกม
อันนี้เราสลับมั่วแล้วยัง
ใช่
สลับมั่วแล้วนะ
ใช่รอบที่แล้วมันไม่ได้ลง
พร้อมยัง วางกันดีวางกันดีวางกันดีป๊าป๊าดูกันดูกัน มะพร้าวมีสูตรใหม่ป๊าไม่มีสูตรใหม่โอ้ยนี่ขาวล้อมใกล้แล้ว เดี๋ยวป๊าดูว่าโชว์นะโชว์ขาวล้อมเหลืองไว้ก่อนเลยป๊าจะได้ขึ้นมาขึ้นขาวล้อมเหลืองได้แต่ป๊าไม่ต้องใช้ขาวล้อมเหลืองใช่ปะ
แล้วมีสูตรลับ3สูตร
โอ้โห
ไม่ใช่พื้นฐานอะ
เออมาไปยัง
3 2 1
สองหนึ่ง โอ้โหป๊าอันนี้ป๊าช้ามากบอกให้ ป๊าช้ามาก
เป็นนาทีครึ่ง
ๆเขาขึ้นทียังอ่ะ แล้วเอาหายไปไหนนึงวะเนี่ย ป๊าหาย เมื่อวะ
จะขาวเต็มเลยนะ
จะเขาที่มึงเอาป๊ายังไม่ถึงเลยเนี่ย
รอบที่แล้วไม่ได้ลงนะ
อะไรไม่ลงอะไรไม่ลงบ้า
คลิปอันนั้นเนี่ยที่น้ำตาไหลนิดนึงอ่ะ
ใครน้ำตาไหล
อ้าว
ไม่จริงมั้ง
ที่แบบป๊าเสร็จก่อนอ่ะ
วายอ่อนว่ะ
ก็นั้นมัน ป๊ายังบิดป๊ายังไม่ค่อยเก่งอ่ะ
ตอนนี้พาก็ยังไม่เก่ง
เก่งแล้ว
ยังเก่งแล้ว
เสร็จก่อนป้าอีก
ยังไงต่อ
เอาได้เหลืองเต็มแล้ว
ไหนเหลืองเต็มไหน โอ้โห ป๊าอยู่ไหนแล้วเว้ยป๊า คลิปนี้ต้องให้ป๊าเสร็จพร้อมกันไหมเนี่ย คลิปนี้ต้อง ให้ป๊าเสร็จก่อนถึงจะหยุดอ่านแล้วเนี่ยฮะ ฮะ
ไม่
หรือว่ายังไงต่อ คลิปนี้ต้องให้ป๊าเสร็จก่อนแล้วค่อยหยุดอัดใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ยังไงต่อ
รอพร้าวเสร็จ
รอพักเสร็จแล้วไงต่อ
แล้วก็เลยไป
ก็นี่ไง อ๋อรอป๊าเสร็จด้วยเหรอ
เอ้ยอย่างนี้มันจะเป็น ดูเลย
อะไร
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่เลย ผิดอันผิดด้าน เฮ้ย นี่โอ้โห ดูกับเวลาด้วยนะ โอเค
เมื่อกี้พระอย่างนี้
เขาเสร็จกับป้านานเลยนะเนี่ย
ใช่ป๊าป๊าเพิ่งชั้น2พร้าวเหลืองเต็มแล้ว
เหรอ โอเคป่ะวันนี้มะพร้าว ชนะไปด้วยเวลาไม่รู้เหมือนกันไปดูในคลิปเอาว่าเสร็จกี่นาทีกี่วินาทีดูในคลิปเอาเนาะ เดี๋ยวตัดลง วิดีโอเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
เอาอีกรอบหนึ่ง
พูดใหม่พูดให้ป้าฟังนี้อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับโอเค
บ๊ายบาย
เย้ย
บ๊ายบายแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคนะบ๊ายบาย
เสียงก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่าป่วย